สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาอาหารและเครื่องดื่มเพื่อการท่องเที่ยวของครูนะคะ วันนี้เนี่ยครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเซตโต๊ะอาหารนะคะ แบบสากลนะคะ โดยใช้แบบธรรมดาทั่วไปนะคะ ที่เขาได้ใช้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าการเซตโต๊ะอาหารนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับการเซตโต๊ะอาหารนี้นะคะใน จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะอันอันดับแรกนะคะก็จะเป็นผ้าถัดรองนะคะสำหรับการรองจานนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ ช้อนกับส้อมนะคะนี่นะคะ ช้อนนะคะก็ต้องจัดด้านด้านขวามือนะคะ แล้วก็ส้อมเนี่ยจัดทางด้านซ้ายมือนะคะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของจานนะคะ จานอาหารหลักนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ตรงกลางเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าแนปกินหรือเรียกว่าผ้าเช็ดปากนั่นเองนะคะใช้สำหรับการเช็ดปากนะคะลายนี้จะเป็นลาย กุหลาบนะคะ ลายดอกกุหลาบนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านบนของเรานะคะ ก็จะเป็นช้อนกับส้อมนะคะสำหรับทานอาหารหวานนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจานนะคะสำหรับทานอาหารหวานนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือของเรานะคะ ทุกครั้งนะคะ เวลาเสิร์ฟอาหารนะคะ หรือว่าจะเซตโต๊ะอาหารนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแก้วน้ำดื่มค่ะ อยู่ทางด้านขวามือนะคะ นี่นะคะก็จะประกอบไปด้วยหลักๆแบบธรรมดานะคะ ก็จะมีช้อนช้อนส้อมนะคะ แล้วก็จานหลักนะคะ จานเปลนะคะสำหรับทานอาหารหลักนะคะ แล้วก็ผ้าแนปกินนะคะ หรือว่าผ้าเช็ดปากนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ ช้อนกับส้อมนะคะสำหรับทานอาหาร ค่ะอาหารหวานนะคะ หรืออาหารทานเล่นนั่นเองนะคะ แล้วก็จานสำหรับ ทานอาหารหวานนั่นเองนะคะ แล้วก็ แก้วนะคะสำหรับดื่มน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะนี่นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูกันนะคะ วิธีการสาธิตการทำผ้าแนปกินนะคะ ว่ามันจะมีลายอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะนะคะ นี่นะคะ ลายนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าลายหน่อไม้ฝรั่งนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็คลี่ผ้าออกมานะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามุมนะคะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ มาพับเป็น สามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ ขึ้นเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ พับเป็นรูปสามเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาปลายนะคะ ปลายปลาย ปลายยอดตรงนี้ปลายด้านขวาหรือด้านซ้ายนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ พับขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็พับขึ้นไปนะคะ พับขึ้นไป ฝั่งนี้ก็พับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกันนะคะ พับขึ้นไปเลยนะคะ นี่นะคะ แล้ว ตัวส่วนของด้านล่างนะคะมันก็จะชนกันนะคะ นี่นะคะ พับเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้รูปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็เอาปลายยอดด้านล่างตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปอีกนะคะให้เป็นเศษสามส่วนสี่นะคะนี่นะคะ ขึ้นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พับลงมาอีกนะคะ เพื่อจะได้เป็นฐานนะคะตรงนี้นะคะเป็นฐานของ ผ้าเนปกินนี้นะคะลายนี้หลังจากนั้นนะคะที่เราได้เรียบร้อยแล้วนะคะได้ ลายผ้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็พลิก เอาผ้านี้นะคะพลิกไปด้านหลังนะคะหลังจากนั้นเราก็เอา ส่วนยอดเออส่วนปลายนะคะระหว่างด้านขวาและด้านซ้ายนี้นะคะมาประกบกันนะคะ นี่นะคะ จัดให้มันดูดีนิดนึงนะคะ อ่านะคะพอประกบกันแล้วนะคะเราก็ต้องทำโดยการสอดเข้าไปนะคะสอดเข้าไปในช่องช่องตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะครูก็สอดเข้าไปเลยให้มันชนกันเลยนะคะจะได้อยู่ทรงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวผ้าผ้านี้นะคะหลังจากที่เราสอดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็เอาผ้านี้นะคะจับขึ้นด้านบนนะคะ จับขึ้นตรงนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากที่ทำเรียบร้อยแล้วจัดทรงให้มันสวยนะคะโดยการคลี่ผ้านี้นะคะออกมานะคะนี่นะคะ คลี่ปลีกมันออกมานะคะ นี่นะคะ ก็จัดทรงให้มันเป็นเหลี่ยมๆนะคะเป็นทรงของหน่อไม้ฝรั่งนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะวางบนจานยังไงนะคะนี่นะคะให้มันออกมาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอาจานมาวางนี่นะคะเดี๋ยวลองเอาจานมาวางดูนะคะ นี่นะคะแล้วก็วางบนจานได้เลยค่ะ นี่นะคะ บีบๆให้มันสวยๆจัดทรงให้มันสวยๆนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าถ้าผ้าที่ใช้จริงๆนะคะผ้ามันจะแข็งกว่านี้นะคะแต่ว่าในส่วนนี้เป็นผ้าที่มันใช้มานานแล้วนะคะมันก็เลยไม่ค่อยอยู่ทรงสักเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ่านะคะ นี่นะคะที่เรียกว่าหน่อไม้ฝรั่งค่ะตอนนี้นะคะหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ค่ะสำหรับลายที่สองนี้นะคะก็มีชื่อว่าลายดอกกุหลาบค่ะลายนี้จะทำง่ายนะคะไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะอันดับแรกนะคะเราก็คลี่ผ้าเหมือนเดิมนะคะพอคลี่ผ้าเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามุมนะคะพับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ นี่นะคะพับเป็นสามเหลี่ยมนะคะหลังจากนั้น ให้เรา ม้วนผ้านะคะม้วนผ้าเหมือนกับทำผ้าพันคอเลยอะค่ะอ่านะคะ ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป ม้วนนะคะม้วนให้มันตึงๆนะคะถ้ามันหย่อนมันจะออกมาไม่สวยนะคะมันจะไม่ตึงนะคะอ่ะเราก็จะเก็บ ส่วนปลายนะคะหรือว่าส่วนผ้านี้ไว้นะคะ อ่านะคะเหมือนผ้าพันคอเลยเห็นไหมล่ะเออหลังจากนั้นนะคะเราก็ ม้วนนะคะเอาด้านใดด้านหนึ่งนะคะที่ปลายนี้นะคะม้วนเข้าไปอีกนะคะ ตอนที่ม้วนนะคะให้มันดูลักษณะเอ่อตรงปลายนี้นะคะให้มันตรงกันนะคะถ้ามันไม่ตรงกันมันก็จะออกมาเอ่อกลีบมันไม่เท่ากันนะคะ เราก็ม้วนไปนะคะม้วนไป ม้วนให้มันแข็งๆนะคะถ้าสมมุติว่าให้มันแน่นๆนะคะถ้าไม่แน่นมันก็จะหลุดรุ่ยไปนะคะในส่วนของที่เป็นตัวดอกตัวกลีบดอกนะคะ นี่นะคะแล้วก็ม้วนไปนะคะ อ่าม้วนไปเรื่อยๆอันเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นะคะแล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะนี่ ม้วนไปนะคะม้วนให้มันแข็งๆค่ะ อ่านะคะ ม้วนไปให้มันแข็งๆเลยนะคะม้วนไปเลยนะคะ อ่านะคะม้วนไปม้วนไปนะคะเนี่ยเราก็จะเริ่มจะได้ดอกแล้วนะคะเราก็ม้วนไปม้วนไป นะคะในส่วนที่มันเป็นดอกกุหลาบตรงตรงบริเวณที่ม้วนนี้นะคะตรงบริเวณที่ม้วนตรงนี้นะคะ ต้องเท่ากันหมดนะคะถ้ามันไม่เท่ากันมันก็กลีบมันก็จะหลุดไปนะคะแล้วก็ม้วนต่อไป ม้วนม้วนม้วนนะคะ ม้วนไปจนกระทั่ง หมดตรงนี้นะคะตัวที่เหลือตรงนี้ทำยังไงต่อก็สอดเข้าไปด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ สอดเข้าไปที่เป็นตัวกลีบนะคะนี่นะคะจะได้แบบนี้นะคะพอสอดเสร็จแล้วตัวนี้ล่ะเหลือทำอะไรนะคะเราก็คลี่ออกมาให้มันเป็น ใบกุหลาบนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ใบนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าจะให้มันเหลือน้อยหรือเหลือเหลือเยอะหรือเหลือน้อยนะคะอันนี้ในส่วนของครูเนี่ยมันจะใบเล็กนิดนึงนะคะ เล็กไปซะแล้วนะคะอ่ะหลังจากนั้นแล้วก็เอามาวางบนจานเลยค่ะนี่เอาจานมาเลยนะคะ ก็มาวางนี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะนี่นะคะนี่ก็คือลายดอกกุหลาบนะคะลายนี้นะคะที่ใช้ในการจัดจานนะคะนี่นะคะ นี่นะคะหน้าตาก็จะออกมาสวยสดใสแบบนี้เลยนะคะ ไปลองทำกันได้นะคะไม่ยากนะคะลายนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็คือวิชาของครูนะคะจะเป็นในส่วนของการเซตโต๊ะอาหารนะคะแบบสากลนะคะหรือแบบธรรมดาทั่วไปที่ใช้กันนะคะแล้วก็ในส่วนของการพับผ้าเนปกินนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะหลังจากนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะหรือว่านักเรียนทุกคนนะคะไปจัดการทำนะคะแล้วก็ไปฝึกทำให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยทำออกมานะคะฝีมือจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็คือให้ใช้ในส่วนของอุปกรณ์ที่อยู่ในบ้านเลยนะคะไม่ได้ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะชั่วโมงของครูนะคะก็จบไปเท่านี้นะคะไว้เจอกันในคาบถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย